ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้าน Make to Head นะคะแล้วก็เราได้รับเกียรติจากพี่ระพินมะลิหอมเจ้าของ
ครับ
ใช่ครับผม
ร้านมาพูดคุยกับเราด้วยค่ะวันนี้สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ะ
บอกก่อนเลยคนนี้นี่พี่ชายสุด love เลยเหมือนกันเคย
ค่ะ
paint เสื้อให้ผมไปหลายตัว
อื
หลายตัวหลายปีละหลายปีละ
ม
ล่ะ
เพนฟรีใช่ไหมคะ
paint ฟรี เฮ้ยบ้าวันนั้นทำบุญทำบุญวันนั้น
ว่าแล้ว
ทำบุญครับ
เราออกงานทำบุญงานเออ
ใช่ครับ
อ๋อค่ะ
แล้วจะบอกคุณผู้ชมครับว่าพี่โจ้เนี่ยเขาแบบเขาไม่ได้ paint แค่หมวกกันน็อค
ค่ะ
อือฮึ
paint รถ
อ่ะฮะ
paint เสื้อ body ได้ป่ะ body ได้ป่ะ
กำแพง
body paint ได้
body paint ได้
เรือได้
เรือได้
รถไฟยัง
ข้างฝงข้างฝานี่แก paint มาหมดแล้วคุณผู้
อ๋อที่เราเห็น
ไม่
ชมฮะ
เห็นกันใช่ไหมคะอืม
ใช่ โรงเรียนนู้นสถาบันนั้นอะไรแก paint มาหมดแล้วครับ
ไม่ใช่
เอาเหรอเหรอ เดี๋ยวก่อนแล้วยังไงถึงมาแบบ paint มาก็เยอะแยะมากมายทำไมมาถึงจับหมวกกันน็อกอะพี่
จริงๆตอนนี้ feedback กระแสรถบิ๊กไบค์มานะครับตอน
อ่ะ
ค่ะ
นี้นะครับก็คือเราก็จับกระแสตรงนี้
อืม
คือทุกคนนะมีรถแต่ว่ารถหนึ่งคันก็สามารถมีหมวกได้หลายใบ
อ่าใช
ใช่
่ค่ะ
อ๋อสับเปลี่ยนไปเออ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 
ไหมครับ ใช่ครับคือหมวกที่เราชอบสไตล์ของเราอะครับ
ครับ
คือเรียกว่าเป็นสไตล์ของตัวเองอยากได้แบบไหนก็คือบอกพี่พี่ทำให้ได้หมดเลย
ใช่ครับ ก็คือใช่ครับคือสามารถเลยครับ
อืม
โอ้โห
คือคือจริงๆจริงๆสามารถแบบว่าเอ้ยเอาแบบเอาแบบมาให้ แล้วก็ให้
ใช่ครับ
paint ตามแบบได้ไหม
ได้ครับได้ทุกอย่างเลยครับ
อ่ะฮะ
เหรอ หรือว่ามาถึงมานั่งพูดคุยกันแล้วอยากได้สไตล์แบบภาพล้อหรือนู่นนี่นั่น
ได้ได้หมดเลย อ่าอย่างอย่างคุณกบอยากได้สไตล์อย่างนี้นะครับมีอย่างนี้อย่างนี้บอกเราเดี๋ยวเราจัดการให้
อ่า อ๋
อื
ได้ครับ
อ
ม
แล้วคือแรงบันดาลใจในการ paint เนี่ยพี่ก็ paint มาเยอะ แล้วมาในการ
อืม
paint หมวกกันน็อกเนี่ย ซึ่งผมว่ามันมันน่าจะยากกว่าไอ้พวก paint เสื้อ paint รถ
ค่ะ
paint กำแพงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ
เออเพราะว่ามันใบแค่นี้เองอะ
รายละเอียดสูง
ครับ
ค่ะ
อย่างวัสดุอุปกรณ์อย่างพวกขอบยางพวกอะไรเราต้องกั้นทั้งหมด
อ่ะ
อ๋อใช่
ยิ่งหมวกซึ่งมีราคาสูงสูงอ่ะเราต้องกั้นให้หมดไม่ให้มันโดน
อ่ะ ใบหนึ่งเป็นหมื่นหมื่น
ใช่ครับใบละหมื่นกว่าสองหมื่นกว่าครับ
อ่า และยางพวกยางพวกซีลพวกต่างๆเนี่ย
ต้องกั้นขอบให้หมด
ด้านในก็ห้ามห้ามเลอะด้วย
ใช่ ค่อนข้างจะยุ่งยากกว่าพวกงานเปลือกงานแฟริ่ง
อ๋อ
ก็ได้เห็นมีหมวกหลายแบบหลายขนาดหลายไซส์
ใช่ครับจริงๆแล้วอย่างอย่างสเปคอย่างพวกนี้จะมีพวกและไซส์เล็กก็คืออย่างผู้หญิงใส่ก็จะเป็น เอ็กซ์ เอส
อ่
อ่ะ
S
าค่ะ
L M L เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล คือไซส์ใหญ่สุดอะไรพวกนี้ครับ
ได้หมด
ได้หมดครับ
ก็จะเห็นเนี่ยด้านหลังพี่กบอะเป็น Predator
ขออนุญาตหยิบนะพี่
ใช่ครับได้ครับตัวนี้
ตัวนี้ตัวนี้เรียบร้อยแล้วเต็มเต็ม
ตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ดีกว่าครับตัวนี้คือมีผมแล้ว
โอ้อ่า
มีผมเนี่ยนะคะคือได้อยากรู้ว่าหมวกกันน็อกอย่างเงี้ยมันใช้ได้ในชีวิตจริงปะคะ
ตัวนี้ครับ จริงๆแล้วผมว่า
จะโดนจับไหม
น่าจะเป็นลักษณะคือเหมือนเราออกออกทริปเท่ๆ
ออกทริป
อ๋อ
อ่าไม่ต้องไปไกลอ่าเป็นเป็นกวนเป็นกลุ่มแล้วก็จะมีพวกนี้ก็จะมีเลเซอร์นะครับ
ไปกันเยอะๆ หลายๆคัน เฮ้ย
เอ้ยไว้ทำอะไรอะคะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาไปทำอะไรเนี่ย
อ้าวคือจริงๆแล้วหนังตัวนี้เขาจะเป็นเลเซอร์ไว้ล็อกเป้าหมายอ่านี่คือจำลองมา
อืม อ๋
อ๋
ยิงได้ระยะไกล
อ
อ
อ่า
ทำเสมือนจริงเลยเพราะคุณเอ๋ย
เหมือนจริง
เออ
เออมีเลเซอร์ด้วย
ใช่ครับตัวนี้
นะฮะ อ่ะเดี๋ยวก่อนสมมติดีไซน์ตัวนี้ อันนี้คือเป็นรูปทรงของหมวกกันน็อกอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะ ตัวนี้เป็นเป็นข้างหน้านี่เป็นเป็นเป็นแบบต่อเติมหรือว่าเดิมๆเลยพี่
ก็คือเรา เราทำ cover เข้ามาหล่อกับหมวกกันน็อกซึ่งมีขายในบ้านเรานะครับ
อืมค่ะ
อ๋อ
ซึ่งตัวนี้ได้รับมีมาตรฐานมอกและดอท
ครับ
ของต่างประเทศ
อ๋อ ค่ะ
เราก็มามาประยุกต์ใส่เห็นไหมครับ ซึ่งภายนงภายในก็โอเค คือสามารถใส่ได้
ซึ่งบอกก่อนว่าหมวกกันน็อคถ้าจะใช้ในบ้านเราเนี่ยมันก็ต้องมีมอกเป็น
ก็คือใช้ได้
ถูกต้องครับ
เป็นตัวกำกับ
ใช่ครับ
มาตรฐานในในการผลิต
ค่ะ
ใช่ครับ
นะฮะซึ่งตัวนี้ก็มี
มีครับ มีครบ
มีครบ
คือสามารถเป็นมาตรฐานส่งออกก็ได้
อ้าว
ส่งออกก็ได้
ในประเทศในประเทศก็ได้
โอ้จริง
นะครับ
หายใจยังไงคะ
เลยว่ะเฮ้ย
จริงๆแล้วตัวนี้ก็จะมีมีมี ram air นี่เห็นไหมครับ
อ๋อ
อ่ามี ram air ให้
อ่าก็คือเอาลมเข้า
อ่าหายใจได้
ครับ
นะครับ
อันนี้เดี๋ยวก่อนถามว่าคือในประเทศพี่โจก็ผลิตอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
ส่งออกด้วย
ส่งออกด้วยครับ
นะแล้วตัวตัว
อืม
top hit คือตัวไหน
ออกไปไหน
คือตัวคาร์บอนคาร์บอน Kevlar ตัวนี้ครับ
คาร์บอน Kevlar
ใช่ครับ เพราะจริงๆแล้วตัวนี้ทำงานค่อนข้างยาก
ครับ
ค่ะ
ใช้เวลาค่อนข้างนานต่อใบหนึ่ง
อืม
อืม
เราถึงจะเป็นเอ่อเป็น pre-order คือลูกค้าสั่งก่อน
อ๋อ
อืม
ก็คืออาจจะมีสักอาทิตย์หนึ่งอ่าถึง
สั่ง
อืม
จะได้
ใบหนึ่งเราก็ทำแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs>
<laughs> บ้าเหรอ pre-order ก็ให้มันคุ้มหน่อย
ใช่ใช่
แหมแต่ส่งออกนี่ประเทศทางทางโซนไหนที่เขารับจากเราไปเยอะสุด
ส่วนใหญ่ที่ส่งส่งไปนะครับ ตอนนี้ก็จะมีพวกแอฟริกามี
อ
อ่า
ดูไบ
ืม
อ๋อ
อเมริกา
อเมริกาด้วย
แต่ตอนนี้จีนจีนเริ่มสั่งแล้วครับ
จีนมา
อ
จีนมาแล้วครับ
แล้ว
ืม
ไม่รู้เอาไปก๊อปหรือเปล่า
เฮ้ย <laughs> คือมันก๊อปเนี่ยมันอาจจะก๊อปได้แต่ดีไซน์เป็นของเราไง
ใช่ครับ แต่ว่าเราของเราคือจุดขายของเราคือเป็นงาน custom
ครับ
ค่ะ
คือใบต่อใบ
อืมใบต่อใบ
อ่า ใช่ใบต่อใบครับ
นะฮะคุณผู้ชมอาจจะเห็นนอกจากจะเป็นแบบแนวแนว
แบบแนวเนี้ย
theater แบบนี้แล้ว
ยังมี
ยังไม่หมดยังมีลายแบบเป็นเป็นสีแบบน่ารักน่ารัก
อ่า
นี่
ผมขออนุญาตนิดนึงพี่จ้อ
ใช่ครับ ดึงได้เลยครับ
เอาให้มาทั้งตัวเลย
เอ้ยอย่าเอาหัวเขามาสิ
อ่ะ
อันนี้
ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
อันนี้เป็นหมวกแค่ The Mask คือยิ้มนะครับ
ขบวนการเรนเจอร์
อ่า
เออแนวแนวนั้น
<laughs>
นะฮะก็จะเป็นยิ้มยิ้มน่ารักน่ารัก
อ่าแนวกวนๆหน่อยอะไรเงี้ยครับ
มี รุ่นนี้มีกี่สีแบบเนี้ยแบบเนี้ยมีกี่สี
จริงๆ ลูกค้าสั่งได้ทุกสีนะครับ มีทุกสีเหลือง
อืม
อ๋อเหรอ
เขียวชมพูแดงอะไรเงี้ย
เปิดได้ปะคะเนี้ยนะ
ได้ครับได้ครับแต่หมวกตัวนี้จะเป็นเอ่อหมวกของจีนนะครับ
เฮ้ยเปิดได้ด้วย
ซี อาร์ จี
อ๋อแต่ก็มีมาตรฐานเหมือนกัน
อ๋อ
อ่าตัวนี้ก็มีดอทเหมือนกันนะครับ
ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะครับ
ครับผม
เปิดมาแล้วน่าจะขาวอย่างนี้เลยนะคะ
อ่า
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอันนี้อุ่นข้างใน
อะไร
อ๋อเลือกเลือกสีได้ด้วย
เลือกสีได้ครับเลือกสีได้
แต่บอกขอแบบนี้
ใช่ครับ คือสไตล์นี้ยิ้ม
อืม
อ๋อ
ข้างมุมซ้ายมุมขวาอย่างนี้ได้หมด
โอ้โหเฮ้ยมียิ้มข้างมุมซ้ายมุมขวา
อ่
มีจ้ะ
ด้วยอ่ะ
าแล้วแต่ถนัดยิ้มข้างไหน
ของก็ไม่ธรรมดาจริงๆอ่ะอันนี้เก็บก่อนนี้เก็บก่อนพี่ด้าหยิบตรงตรงข้างพี่ด้ามาดิเออให้ดูกันชัดๆหลายๆแบบ
อืม นี่
อันนี้คือลูกค้าสั่งทำนะครับ
อันนี้
ก็คือจะเป็นหมวกเปล่าๆมา
อ๋อมาเป็นหมวกมา
อ่า แล้วเขาก็อยากได้ลายอย่างนี้ เราก็ทำลาย
ครับ
อืมใส่ชื่อได้ด้วย
ให้อย่างนี้ ได้ครับตัวนี้จะเป็นแลกเกอร์ด้านนะครับ
ครับ
คือมันจะไม่เงา
อ๋อแต่อันนี้คือเป็นด้านๆอย่างนี้เลย
อืม
ใช่ครับ ลูกค้าชอบอย่างนี้
อ๋อครับผมยังไม่หมดยังมีลายแบบที่ผมเห็นหลายๆแบบ
นะ
ค่ะ
อินฟิเตอร์แบบนี้มีแบบเป็นลายแบบสีแบบ
น่ารักน่ารัก
ทรายๆ
มีทรายครับเป็น
เอ่ออย่างใบนั้นสีทองทองใช่ไหมฮะ
พี่อันนั้นเขาเรียกกากเพชรปะคะ
ใช่ครับตัวนี้
เออตกก็ตกทรายนี่แหละเออนี่แหละทรายนี่แหละ
เขาเรียกเป็นสี flake เป็นสี flake ครับ
สีเฟก
เฟกทอง
เฮ้ย
อันนี้ก็คือเรียบ
ตัวนี้จะเป็นงานพวกงานอ่าพวกวินเทจ
ๆครับ
อ่าพวกขับขับรถพวกงาน
อืมค่ะ
อันนี้คือติ๊กเกอร์แปะอะจริงๆแล้วซื้อติ๊กเกอร์มาแปะ
วินเทจ ไม่ ไม่ใช่ครับเป็นงานสีจริง
ว้า
<laughs> เป็นงานสีตัวนี้งานสีหมดเลยครับผม
อ๋อทำสี อ๋อนึกว่าพี่ซื้อติ๊กเกอร์มาแปะไม่ใช่นะ
แล้ว แล้วราคาค่ะพี่โจตั้งแต่
จริงๆสนนราคาตัวนี้เออก็คือเราทำมาขายในประเทศนะครับตัวนี้ราคาจะไม่แพงอยู่ประมาณสองพันห้าร้อย
ครับ
อื
เฮ้ย
ม
อืมพร้อมหมวก
อันนี้คือเบ็ดเสร็จเรียบร้อย
ใช่ครับอย่างเงี้ยครับสองพันห้าร้อย
สองพันห้า
จน
ใช่ครับ
จนถึงใบที่แพงที่สุดหนูอยากรู้ว่าเป็นใบไหน
แบงแพงสุดมันจะมีตอนนี้สั่งทำอยู่ก็คือจะหุ้มทองคำแต่ว่าเป็นทองคำ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาจริงเหรอ
ของ ทองคำของอเมริกานะครับคือไม่ใช่ทองคำแท้
อ๋อ
ครับ
ตัวนั้นจะแพงหน่อยน่าจะอยู่ประมาณเจ็ดถึงแปดพัน เพราะต้นทุนเราสูงต้นทุนเรา
อ๋อ
เจ็ดถึงแปดพันเองอ่ะ
สูง ใช่ครับ
อันนี้คือค่าทำหรือรวมหมวกด้วย
ใช่ครับก็คือรวมหมวกด้วย
รวมทุกอย่าง
รวมหมวกด้วย
ใช่ครับเพราะเป็นหมวกของบ้านเราหมวกไม่แพง
อืม
อ๋อครับแต่ก็มีมาตรฐาน
ใช่ครับมอกเหมือนกันพวกนี้มอกเหมือนกัน
อ่ะ เอ่อในส่วนของการทำเนี่ยมันจะเป็นสีเดิมๆอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับคือมาจากโรงงานก็จะเป็นสีด้านอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
อ่ะ
อ่าฮะ
เราก็มาทำพื้นทำผิว
ครับ
คือรองพื้นอ่ะอย่างน้องอยากได้สีชมพูอ่ะเราก็ทำ
อ่ะ
ค่ะ
เป็นสีชมพูไป
อ๋
อ
เราก็มาใส่ลา
ื
อ
ยเรา
ม
แล้วก็มาใส่
ก็มาใส่ลาย
detail ต่างๆตามที่เอ่อคุณลูกค้าบอกเราไว้
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับอยากได้อะไรก็ใส่ไป
อืมคือสมมุติถ้าเกิดว่า มีท่านผู้ชมดูรายการอยู่ และเขามีแบบครึ่งใบเต็มใบเปิดหน้าเต็มใบปิดหน้าอย่างเงี้ย
อืม อืม
เอามาให้พี่ทำเนี่ยคือถ้าเกิดว่ามาซื้อที่นี่เราก็เข้าใจว่าสำเร็จรูปแล้ว
อ่าฮะ
ค่ะ
ถ้าเอาหมวกมาแล้วมาให้พี่ทำพี่คิดยังไง
ก็คือจริงๆค่าแรงเรานะครับก็อย่างเป็นงานอย่างเงี้ยสมมติถ้าเป็นงานอย่างเงี้ย
อ่ะเต็มใบเปิดหน้าอย่างเงี้ย
อ่าเราก็เริ่มต้นแต่พันขึ้นไป
อืม
อืมค่ะ
แพงสุดเคยทำให้ของเอ่อฝรั่งนะครับก็จะเป็นหมวกวิบาก
ครับ
ค่ะ
อันนั้นอยู่หกพันแต่รายละเอียดเขาสูงมากก็คือจะเป็นรูปการ์ตูนเป็นรูปฝรั่งรูปอะไรเงี้ย
อืม อืม
อ๋ออันนั้นเป็นในส่วนของแบบ
อยู่ที่รายละเอียด
รายละเอียดอันนั้นคือมีมีหมวกมาให้เรา
อ่ารายละเอียดส่วนใหญ่ ใช่ครับใช่ครับ
คือเรียกว่าทำได้หมดอะ
ได้หมดนะครับส่วนใหญ่
อยากได้แบบไหนบอกได้เลยโห
ผู้ชายคนนี้แบบ คุณบอกเขาเขาใช้เวลาในการทำผมเชื่อว่าเอาง่ายๆเลยเวลาในการทำหนึ่งใบ
อ่าฮะ
สมมุติถ้าเป็นครึ่งใบครึ่งใบแบบเด็กๆใส่เล็กๆเงี้ย
ค่ะ
ไม่นานไม่นาน
ไม่นาน
กี่นาทีดีกว่า
เต็มที่ก็สิบห้านาที
โอ้โหเป็นเร็วขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ถ้าลายง่ายๆลายง่ายๆลายง่ายๆแต่ว่างานจริงๆงานพวกนี้มันจะยุ่งยากคือเราต้องทำพื้น
บ้าแล้ว สิบห้านาที อืม
ค่ะ
พอทำสีเสร็จก็ลงลายแล้วมาเคลือบ
อ่า
เคลือบนี่ต้องรอถึง
อ๋อ
อ๋อ
สี่ชั่วโมง
อืม
อ๋อกว่าจะแห้ง
ใช่เออมันจะช้าตรงนี้ครับ
พี่คะแล้วใบข้างหลังใบนั้นนะคะนานไหมคะ
ไปไหนไปไหน
เนี่ยขาวๆแล้วก็มีเพนกวินอยู่นะคะ
อ๋อ
นี่คือเพนกวินใช่ปะคะ
ถึงไหมถึงไหมถึงไหม
<laughs> ถึงยาก
ถึงไหม
พี่เขาไม่ถึงพี่กบก็อย่าหวังว่าจะถึงเลยค่ะ
ไอพี่ต้องเดินเข้าไปหยิบอ่าไม่เป็นไรให้กล้องจับใบนู้นใบนู้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามองไกลๆ ถ้าอย่างใบเนี้ยค่ะ
ใบนู้นขาวขาว
ตัวนี้จะเป็นสไตล์พวกงานเวสป้าครับ
อ่าเป็นวินเทจ
อ๋ออ่าใช
อ่าก็คือไม่ต้อ่งเน้นสีอะไรเยอะคือหมวกขาวๆเน้นแดงน้ำเงิน
ค่ะ
ขอลายกระจิ้มกระจิ้ม
อะไรพวกเนี้ยเออน่ารักน่ารักอะไร
อ่ะฮะ
อ่า
เงี้ยครับอ่า
อันนี้ก็เร็วหน่อยเวลาทำ
ก็เร็วครับแป๊บเดียวตัวนี้แป๊บแป๊บเดียว
แบบเดียวอันนี้เคลือบเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
พร้อมปล่อยให้ลูกค้า
พร้อมขายเลย
เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สองพันก็ขายแล้วครับ
อืมสองพันก็ขายแล้ว
สอง
แล้วถ้าสมมติว่ามีลูกค้ามาแล้วแบบทำแล้วมารอนั่งรอได้ปะคะหรือว่า
โอ้ยสองพันก็ขายแล้ว
จริงๆ
ต้องเป็นวัน
จริงๆเออเราเราต้องทิ้งงานเอาไว้ดีกว่าครับเพราะว่าจริงๆแล้วขั้นตอนเราจะยุ่งยากนิดนึง
อืม
อืมก็เลย
ค่ะ
กว่าจะมาเสร็จเป็นใบ
แบบว่า เหมือนความลับราชการให้เห็นกันไม่ได้
ใช่เพราะว่าอย่างอย่างน้อยก็ต้องเราต้องรอสีเซต
อืม
อ่า
อ่าแลกเกอร์เซต
สีเซ็ตตัวกว่าจะเคลือบ
อ่าใช่
ฮะ
แห้ง
ใช่ครับ
เงี้ยครับก็จะใช้เวลาใช่ไหม
ใช่ใช่
ค่ะ
ตอนนี้มีแบบมีแบบไหนที่ตอนนี้เอ่อกำลังสั่งทำหรือกำลังมาแรงไหมพี่
ตอนนี้นะครับก็จะมีเนี่ยตัวนี้ครับ Predator รุ่นสองเนี่ยครับ
อ่ารุ่นสอง
อืม
อ่าใช่ครับ
อือฮึ
ก็คือเมืองนอกก็คือจะเหมือนของรัสเซีย
ครับ
ค่ะ
คือ feel อารมณ์คล้ายๆเขาเลย
อืม
คือหนังเรื่องนี้เขาก็มาซื้อที่นี่แล้วไปถ่ายใช่ปะคะ
จริงๆแล้วที่รัสเซียก็
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นของเขา
อ้าวเหรอ
อันนี้เอาเอาแบบเข้ามา
จริงๆอ่าที่รัสเซียเขาสั่งก็จะไปอยู่ในพิพิธภัณฑ์ของเขา
อ๋อโ
อ่าเพื่อขาย
อืม
ห
นะฮะแหมช่วงนี้ก็ช่วงช่วงแบบเรียกช่วงท้ายแล้วเอาฝากนิดนึงในส่วนของร้านแล้วก็ใครที่อยากทำอะไรเอาฝากก่อนฝากก่อน
ค่ะ
ครับผมคือก็คือใครสนใจติดต่อเรื่องเกี่ยวกับหมวกนะครับ
ค่ะ
ติดต่อที่เราได้นะครับร้าน Make to Head นะครับ
ค่ะ
ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า เก้า สาม หก สองเก้า
มีเว็บไซต์มี
หก ครับ มีครับ
Facebook
เฟซบุ๊ก
แฟนเพจ Make to Head Design นะครับ
อ่าค่ะ
อืม
อืม
เข้าไปได้
เข้าไปเข้าไปกดไลค์กันผมก็เป็นหนึ่งในแฟนเพจเขาอยู่
กดไลค์กัน
ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าแอบชอบแอบชอบหลายๆแบบ
ใช่
รักใครครับรักเจ้าของ
รักเจ้าของ <laughs> โอ้ยตะเจ้ย เอาละฮะมาถึงช่วงท้ายอะไร
เดี๋ยว ไฮไลท์เมื่อตะกี้ที่บอกไว
เห็นบอกมีเซอร์ไพรส์อะไรให้น้อง
้
อันนี้นะครับ
นี่
มั่นใจว่าหัวฉันใส่ได้นะพี่
ได้ได้ได้
เน
โอ้โห คุณผู้ชม่ครับดูครับเป็นรูปกบฮะแล้วก็เป็น MIG Men in
MIG Made in
อ่
Garage
Garage
โอ้โ
า
โอ้
ห
เนื่องจากรายการมาถ่ายทำถึงที่นะครับ
โห
ครับ
ก็มีของให้
มีลายเซ็นพี่โจ
อ๋อ
นะครับ
ด้วย
ก็คือทีมงานมาเยอะเอาไปใบเดียวแบ่งกันใส่
ขอบคุณครับ
พี่อะ กบตัวนี้ดูจะผอมไปนะคะ
โอ้ยตายแล้ว
อ้วนข้างล่าง
โอ
อ๋ออ้วนไปละ
ป้ายบังอ้ยู่
อาจารย์อาจารย์แล้วอันนี้อันนี้ใช้เวลา
นะครับ
เออ
ทำนานไหมถามก่อน
ตัวนี้ประมาณยี่สิบนาทีครับ
ยี่สิบนาที
โอ้โห
โอ้ขอบคุณมากเลยครับพี่โจ้ขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณค่
ครับ
ครับ
น่ารั
ะ
ผม
กมากๆโอ้ไม่ให้ก็จะเอาแล้วล่ะลิขสิทธิ์เราไปแล้วนะครับน่ารักมากๆเลยทีเดียว
<laughs>
ค่ะ
อ่ะสำหรับใครที่สนใจมีหมวกกันน็อคเป็นของตัวเองแล้วก็อยากจะให้มันเป็นดีไซน์เป็นของตัวเองแบบอย่างเงี้ย
อ่าฮะค่ะ
ก็มาหาพี่โจได้เพราะผมเชื่อว่ามันเป็นเครื่องประดับอีกหนึ่งชิ้นเวลาคุณขับขี่
ได้ครับได้ครับ ใช่ครับ
ใช่ นอกจากปลอดภัยแล้วยังสวยงาม
สะดุดตาด้วยเห็นไหม
ถูกต้อง
อืม
เวลาเวลาเขาวอแจ้งกันจะได้เรียกถูกคันนะครับ
ไม่ใช่
ไอ้หมวกกันน็อคสีส้มๆเนี่ยอย่างเงี้ยเออเอาวันนี้ขอบคุณพี่โจ้อีกครั้งขอบคุณ
ครับผมสวัสดี
ขอบคุณ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ช่วงต่อไปครับคุณผู้ชมมีอะไรเดี๋ยวไปดูกันจ้ะ
ไปเลยค่ะ